เราจะใส่ถาดแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้น้องๆ แล้วก็ทุกท่านนะคะ จะได้แบบนี้กลับบ้าน เราจะมีแก้วแบบนี้ให้ แล้วก็จะมีเมล็ดพันธุ์ไป อีก7 วันก็ แต่ว่ารดน้ำทุกกี่วันนะคะ
รดทุกวันครับ
รดทุกวัน
น้องๆต้องกลับไปรดน้ำทุกวันนะคะ
ฉีดพรมให้เขามีความชุ่มอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็7 วันรอดูการเจริญเติบโต ได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวรอสาธิตวิธีการทำให้ก่อน อ่ะเดี๋ยวแต่ละกลุ่มก็จะได้ ใช่ค่ะ อันนี้ต้องแช่
เราต้องแช่ก่อนประมาณ12 ชั่วโมงหรือ1คืนก็ได้
แต่ละกลุ่ม
เดี๋ยวเรามีโต๊ะนะฮะทั้งหมด 4 ตัวนะครับแบ่งกันได้เลยครับ
ตัวเล็กเปิด
น้องๆกลุ่มละ5 คนก็ได้ครับ4-5 คนครับ นี่ปลูกตรงนี้ก็ได้นี่ยืนล้อมโต๊ะกันเลยนะครับยืนล้อมโต๊ะเลย ร้อนไหมตรงนี้
อันนี้เราจะปลูกใช่ไหม
ครบไหมคะ ใครยังไม่ได้เอ่ย
อย่าเคาะแรงนะเดี๋ยวแตก
ตรงนี้คนแน่นมาก
เคาะเด็ก
อันนี้เป็นเมล็ดทานตะวัน อันนี้แช่กี่วันเนี่ย
12 ชั่วโมงครับ
12 ชั่วโมง
1คืนก็ได้
น้องๆครับน้องๆก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมฐานนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับ
ปลูกอะไรฮะ
ปลูกต้นอ่อนผักบุ้ง ก่อนที่จะเริ่มทำเราจะปรบมือพร้อมกันดังๆก่อน เพื่อเป็นการเพิ่มพลังใช่ไหมไป เย้ พร้อมหรือยัง
ไหนเบ๊
ยังเตรียมอุปกรณ์อยู่ใช่ไหมฮะ
โอเค ทีนี้วิธีการอันนี้เราจะสาธิตวิธีการของเราที่เราทำจริงก่อนนะคะ ปกติเราก็จะทำใส่ถาดประมาณนี้ถาดที่เราจะใช้นะคะ แล้วก็ดินเพาะของเราที่จะเป็นอะไรบ้างนะคะพี่โบ๊ทอันนี้
ก็จะมี
เดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยว
มี
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ผู้ปกครองนะครับจำวิธีการปลูกนะฮะแล้วก็ไปสอนบุตรหลานของท่านนะฮะเพราะว่าน้องๆน่าจะจำไม่หมดนะครับ ใช่ครับ
อันนี้ดินพอเราพอ
ผมขอ volume up
เดี๋ยวสักครู่นะคะโอเค ปุ๋ยของเราที่เราผลิตขึ้นเองนะคะ มีส่วนประกอบของอะไรบ้าง
อ่า ก็จะมีดิน
มีดินค่ะ
หนึ่งดินหนึ่งส่วน แกลบดำหนึ่งส่วน
แกบดำ
แล้วก็ ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนครับก็มาผสมกันแต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็คือดินตามบ้านได้เลยครับดินตามบ้านก็สามารถปลูกได้เลย
ดินที่ซื้อ
หรือว่าดินถุงละ700 ถึง100อย่างนี้ก็ได้ครับที่ตามที่เขาขายตามตลาด ก็จะมีอุปกรณ์ก็จะมีดินมีถาดเพาะแล้วก็มีเมล็ดแค่นั้นครับ
เมล็ดเราก็แช่ไว้ 12 ชั่วโมงขึ้นไป โอเค ฉีดเลยนะคะ
ขั้นแรกใส่ดินไปก่อนนะครับเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ
ใส่ให้เต็มถาดครับ
ใส่ให้เต็มถาด
ใส่ดินให้เต็มถาดนะครับ
สำหรับของน้องๆที่เป็นแก้วแบบนี้ก็จะใส่ประมาณเท่านี้นะคะ
ประมาณขีดของแก้ว
ประมาณขีด นะคะ ประมาณขีดของแก้ว
เดี๋ยวรอพี่เขาสาธิตเนาะเดี๋ยวน้องๆจะได้ทำเอง
รอพี่สาธิตก่อน ใช่ค่ะ
นี่เป็นวิธีการสาธิต การปลูกทานตะวัน
กินไม่หมดไง เคยหิว ดินต้องแบบอัดแน่นไหมฮะหรือว่าใส่แค่
แค่เต็มค่ะไม่ต้อง
เต็ม อ๋อมันต้องเอามือกด
ใช่ค่ะไม่ต้องกด
ใช่ครับ แต่ต้องใส่ให้ดินมันเสมอกันครับเพื่อที่เมล็ดโตมาจะได้เสมอกัน
แค่เต็ม
นี่แหละคุณแม่ได้สูตรปลูกผักบุ้งให้ทุกคนกินแล้วนะ แล้วกลับไปจะได้กินผักบุ้งทุกคนเลย
หลังจากใส่ดินแล้วก็สเปรย์น้ำ
ใส่ดินแล้วเราก็พรมน้ำให้เขามีความชื้นนิดนึงนะคะพรมน้ำในดินใช่ค่ะ
เอาแค่พรม ดูน่าสนุกเนาะ
ที่ให้น้องๆใช้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ได้ง่ายค่ะบ็อกกี้เรามีที่บ้านก็ใช้ได้แต่ปกติของเราจะใช้แบบหัวสเปรย์ที่มันเป็นหัวพ่น ทำดินให้มีความชื้นนิดนึงนะคะ
หลังจากความชื้นได้แล้วครับเราก็จะทำการหว่าน
อ่ะ พอดินชื้นก็ใส่เมล็ดใช่ไหมฮะ
ใส่เลยค่ะใช่ค่ะ
ก็โรยให้ทั่วๆ
ก็เป็นการโรยเกล็ดๆให้มัน
การโรยเมล็ดอย่าให้เมล็ดทับซ้อนกันครับ
อย่าให้เมล็ดซ้อนกันนะ
นึกว่าแบบ
ให้มันมีช่องว่าง
ที่แรกนึกว่าไอ้นี่หยอดเอาทีละเม็ด
แน่นๆเลย
ถ้าเป็นต้นอ่อนเราจะโรยไปข้างบนอย่างนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นเราเพาะต้นแบบผักสลัดเราต้องทิ่มลงไปในดิน
กด
ใช่เราต้องกดลงไปแต่ว่าอย่าให้กดเยอะค่ะกดลงไปนิดนึงแค่ประมาณครึ่งเซน
เดี๋ยวเราจะใส่ดิน
โอเคไหม วิธีการเห็นใช่ไหมเห็นอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ติดนิสัยเกเรแบบไหนเนี่ย
จากนั้นก็กดเมล็ดให้
โอเคจำขั้นตอนได้แล้ว
พยายามอย่าให้เมล็ดมัน ขี่กัน ต้นจะได้โตขึ้นมา แต่ถ้าไม่ขี่กัน
ต้องฉีดน้ำก่อนใช่ไหม แล้วก็
เมล็ดเน่าได้
ถ้าน้องๆอยากให้ผักบุ้งปลูกขึ้นมาสวยๆไม่ได้นะมันต้องแบบเรียงไม่ซ้อนกันเม็ดมันต้องไม่ทับกันนะ
เพื่อให้มัน
ซื้อเหรอ
ดูดน้ำก่อน มันจะบวม ช็อกโกแลตโรยหน้าเค้ก
เหมือนบราวนี่เลยอ่ะ
เออน่ากิน
อ๋อเหมือนบราวนี่เลย
แล้วก็พรมน้ำ
เสร็จแล้วก็พรมน้
น้ำต่อ
ง่ายมากเลยเนาะเอาดินใส่ พรมน้ำให้ชื้นใส่เมล็ดแล้วก็พรมน้ำ
แล้วก็ เอากระดาษ
ไม่มีก็ต้องลด
น้ำประปาได้เลยใช่ไหมไม่จำเป็นต้องน้ำขวดใช่ไหม
มีคอลีน
เป็นน้ำขวดดีกว่า เอเวียงได้นะฮะ
เสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้ก็เป็นวิธีการอบเมล็ดครับ
อบเมล็ด
เพื่อให้เมล็ดมีการงอกที่ดีขึ้น
อบกี่วันเหรอครับ
เราจะปิดไว้งี้ประมาณ3 วัน
เสร็จแล้วก็ปิดไว้3 วันเปิดแอบเปิดดูได้ไหมเด็กๆต้องชอบเปิดแอบดู
ได้ครับเราต้องเปิดมารดน้ำ
อ๋อ
เราเปิดรดน้ำทุกวันค่ะ
แต่อย่าเปิดตลอดทั้งวันเนาะ
หรือว่าเราสามารถใช้พลาสติก
ได้
อ๋อไม่จำเป็นต้องทึบแสงใช่ไหม
แต่ว่าเพราะว่าเราก็ต้องมีตัวที่มันทึบ
อ๋อ
จริงๆต้องทึบ
ยังไงก็ต้องมีตัวปิดที่ทึบ
อ๋ออย่างนี้
เอาไว้กี่วันใครจำได้มั้ง
3
ใครเจ็ด
เราปิดแบบนี้ไว้3วันนะคะ แต่ว่าเราต้องรดน้ำทุกวันให้มีความชุ่มชื้นเสร็จแล้วพอ3วันครบ3วันปุ๊บ
แต่ต้องรดน้ำทุกวัน
ก็เอาอันนี้ออกใช่ไหมคะเอาพลาสติกออก
ใช่ครับก็จะทับไว้อย่างนี้ประมาณ3วันครับแล้วรดน้ำ ทุกวัน
รดน้ำทุกวัน
วันละครั้ง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย ถ้ามันร้อนเรามาเปิดดูอาจจะลดวันละ2ครั้ง แต่ถ้า ใช่ครับ เราจะสังเกต หน้าดินเป็นหลักครับถ้าหน้าดินอย่างนี้ก็คือโอเค ใช่ครับแต่ถ้าหน้าดินแห้งแห้งประมาณนี้เราก็คือต้องเติมน้ำ ดูหน้าดิน
แล้วอย่างแก้วที่เอาไปต้องคลุมไหมครับ
คลุมทุกวัน
ไม่ต้องคลุมอย่างนี้ไหมคลุม3วัน
อ๋อไม่จำเป็นครับเพราะแก้วก็คือมันอบ
อ๋อมันมีฝาอยู่แล้ว เราต้องมืดไหมฮะ
ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องแล้วถ้าเป็น
ไม่ต้อง
แก้วไม่ต้องมืดก็ได้
ไม่ได้
อะไรยังไงต่อ
ทีนี้พอครบ3วันเอานี้ออก
ใช่ครับแล้วก็ดูแลจนครบ7วัน
7วันก็กินได้ แต่ของน้องๆก็แค่ครบ3วันก็แค่เปิดฝาก็สเปรย์น้ำ
ใช่ค่ะสเปรย์น้ำทุกวัน
โอเค
โอเค
ทำได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ ที่เหลือทุกคนตักดินใส่ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวน้องๆแก้วตักดิน
อ่า
ต่อแถวตักดินมี4แถวเนาะ
แล้วคุณลูกไม่ได้ดูวิธีการทำเลย
เอาฝาไว้กับพ่อกันมามี4แถว
ต่อแถวเลยค่ะ
ใส่ถึงแค่ขอบเนาะแล้วก็เคาะ
แบมบูแค่ขีดนะลูก แค่ขีดนะลูก แค่ขีดแค่ขีดแม่อยู่ตรงนี้ลูกตักเองเลย เออ ตักแค่ขีด ไม่เห็นเลยบอกพี่แคทเออบอก
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่สวนแปลงผักเยาวภาอำเภอศรีราชา พามาชมสวนผักออร์แกนิกนะครับ ตอนนี้ก็เป็น กิจกรรมของ ทางบริษัท นะครับ กิจกรรมวันเด็ก ก็มี เราก็จะทำให้มีเด็กได้มีส่วนร่วมในการ ปลูกผัก ปลอดสารพิษนะครับ ตามปรัชญาของพ่อหลวงเรา โอเคนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปก็ จะให้น้องๆเขา ปลูกผัก กัน คุณแม่พาคุณลูกไป ปลูกผักกันนะ
พี่นุ้ยรับไป ใครใส่ดินเสร็จแล้วเมล็ดมี3จุดนะจ๊ะ ให้มันเสมอกันนะครับ แต่ว่า
ช่วงนี้งานก็อาจจะยุ่งๆครับไม่มีเวลาได้ลงคลิปให้ดู ไม่ได้อัปเดตข่าวสารอะไรเลย นะครับ ก็จะมีแต่กิจกรรม ตั้งแต่ปีใหม่มาก็ไม่ได้อัพคลิปเลยนะฮะ เพราะว่า
อย่าลืมพรมน้ำด้วยนะ
<laughs> งานค่อนข้างที่จะเยอะ
ใส่ดินพรมน้ำใส่เมล็ดแล้วค่อยพรมน้ำนะฮะ4 step นะครับ ต้องรดน้ำดินก่อนนะ
ใส่เมล็ดแล้วก็ต้อง
ส่งต่อเหรอ ชอบเหรอ
ไหนพรมน้ำตรงไหน
เดี๋ยว หนู ปิดฝาเลยนะครับเสร็จแล้วพรมน้ำแล้วก็ปิดฝา
ฉีดน้ำฉีดน้ำ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เอาโชว์หน่อย
ขออนุญาตจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขอไปดูแลเด็กๆก่อน ต่อไปจะมีอะไรดีมาอัปเดตให้ดูนะครับ เกี่ยวกับ การเกษตรนะครับต่อไปคอนเทนต์ของเรา ขออนุญาตจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ